วันนี้ผมมีรถเข้ามาใหม่หนึ่งคันนะครับ ต้องบอกว่าเป็นรถที่ชอบส่วนตัวด้วยนะ เดี๋ยววันนี้จะพารีวิวแบบละเอียดเลย คันนี้เป็น Mazda CX-5 2.0S นะครับ ตัวนี้ปี 2016 จดทะเบียนปี 2018 ค่าตัวออกห้างป้ายแดงนี่ต้องบอกว่าแพงมากเลยนะ1,300,000แพงมากๆนะ วันนี้ผ่านการใช้งานไปเท่าไหร่อ่ะ 9 ปีนะเหลืออยู่ 429,000 เท่านั้นนะ ต้องบอกว่าราคาจับต้องได้เลย คันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับนะไม่ใช่ตัวที่มีปัญหานะ ไอตัวที่มีปัญหาน้ำดงน้ำดันนี่จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลเดี๋ยวมาดูโครงสร้างกันนะครับ อันนี้เพิ่งรับเข้ามาใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยนะ ยังไม่ได้เก็บงานเลย เอามาให้ดูกันแบบเรียวๆเลย เอามาดูโครงสร้างกันนะครับ ไล่มาเลยตั้งแต่น็อตนี่น็อตไม่มีขยับเลยนะครับนี่น็อตเดิม คันนี้รับซื้อมาจากลูกค้าลูกค้าเอารถมา turn นะลูกค้าเป็น FC ของเรานะครับ แล้วก็มา turn เอารถคันใหม่ออกไป ข้อมูลประวัตินี่สอบถามมาครบละเอียดยิบเลยนะ ลูกค้าบอกว่าไม่เคยชนเลย ไม่เคยชน ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุใช้ประกันชั้นหนึ่งตลอดนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือเข้าศูนย์บริการตลอดเลย มาดูไล่ดูเครื่องกันนะครับนะเครื่องใสๆเลยนะ ไม่มีรอยเยิ้ม marking จากโรงงานยังมีให้เห็นอยู่ชัดๆเลยนะแล้วไล่ดูพวก <coughs> ตะเข็บพวก นี่ซิลิโคนยังอยู่ดีนะครับนะไม่มีรอยทำใหม่เลย แล้วก็หัวน็อตไม่มีรอยไขเลย อันนี้คือด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างนะ confirm เลยว่าไม่มีชนนะครับเดี๋ยวพามาไล่ดู ดูทุกซอกทุกมุมนะ เอาแบบว่าให้ดูแล้ว ตัดสินใจซื้อได้เลยนะ ผมคิดว่าบางคนลูกค้าเข้ามาเนี่ย ลูกค้าบางท่านนะ คิดว่า คงไม่ได้มาถึงเอ้ยมาขอดูมาดูกงดูแกะนะ ลูกค้าหลายๆคนไม่ได้ดูแบบนั้น แต่ผมให้ดูคลิปนี้ แล้วสามารถตัดสินใจซื้อรถได้เลย เอามาไล่ดูกันนะครับ เนี่ยพวกตะเข็บเนี่ยเม็ดอาร์ค เม็ดอาร์คสวยๆนะกลมๆแบบนี้ นี่ครับ <coughs> เอามาดูบานต่อไป นี่เม็ดอาร์คสวยๆนะครับ ไล่ดู เดี๋ยวให้ดูทุกบานนะ ดูทุกบานดูทุกมุมเลย แล้วก็สิ่งที่ผมพูดไปในคลิปนะ สามารถระบุในสัญญาได้เลย หรือว่าบันทึกคลิป เอาไว้เป็นข้อมูลเอาไว้เป็นสัญญาแทนได้เลยนะครับเอามาดูด้านหลังนะ ด้านหลังมีเซ็นเซอร์มาให้ 4 จุดนะครับ อันนี้มีรอยนิดหน่อยนะ อันนี้เดี๋ยวเก็บงานให้นะครับ แต่รับประกันว่าไม่ชนแน่นอนกล้องมองหลังมีมาให้เรียบร้อยเอามาดูด้านหลัง ด้านหลังนี่ไล่ไปเลยเนี่ย ดูตะเข็บนะ ดูตะเข็บดูเม็ดอาร์คยังเดิมๆสวยๆอยู่เลยนะครับนะไม่มีรอยทำเลย แล้วก็ยันฝากระโปรงหลังนะ ไม่มีรอยแกะเลย นี่ดู mark ดูพวก mark ที่ยังอยู่เลยนะ ลูกค้าบอกว่าเอ้ยผมไม่เคยชนเลยนะครับ จริงๆ อยากจะเอาคลิปลูกค้ามาให้ด้วยนะครับ เพราะสัมภาษณ์ลูกค้าไว้แต่ลูกค้าบอกว่าไม่อยากออกสื่อนะครับเอามาดูต่อมาไล่มา ประตูบานที่3นะครับ แกะให้ดูกันหมดนะให้ดูแบบละเอียดยิบไปเลย นี่ดูเม็ดอาร์คสวยๆเลย นี่ไม่มีรอยทำแน่นอนนะครับ แสดงว่าถ้าไม่มีรอยทำแบบนี้แสดงว่าแบบนี้เดิมหมดนะครับนี่ ดูให้ดูทุกมุม นี่ไล่มาเลย โอเคนะ เดี๋ยวเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวไปทดลองขับกันนะดูว่าคันนี้สมรรถนะเป็นแบบไหนนะส่วนตัวชอบอยู่แล้วด้วยขับมันนะเดี๋ยวไปลองขับกันเดี๋ยวเรามาทดลองขับกันนะครับกับ Mazda CX-5 อันนี้ผมเคยลองขับมาแล้วต้องบอกว่าขับมันมากนะคันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ 2.0 ลิตร 165 แรงม้าแรงบิดอยู่ 210 นิวตันเมตร อัตราการสิ้นเปลืองนะครับนะก็อยู่ประมาณ 13-15 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับถ้าออกต่างจังหวัดก็อาจจะได้แต่ประมาณสัก 15 อะไรประมาณนี้ อยู่ในเมืองก็อาจจะได้ประมาณสัก 12-13 ประมาณนี้ นะถือว่ายอมรับได้นะครับนะกับเครื่องยนต์ 1,200 แล้วก็ body แบบเป็น SUV แบบนี้เอามาดู option เบื้องต้นนะครับก็พวงมาลัย multifunction นะเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้มี cruise control มาให้แล้วก็มีระบบ i Start Stop นะครับหน้าจอเป็นหน้าจอ touch screen แล้วก็มีที่ control infotainment อยู่ตรงนี้นะครับนะอยู่ตรงกลางก็ใช้งานง่ายนะผมมองว่ามันใช้งานง่ายกว่าแบบเอามือไปจิ้มกดอย่างนี้นะเพราะว่ามันสามารถที่จะหมุนปรับตรงนี้ได้เลยนะตื่นเต้นแล้วอยากลองขับอยากลองเหยียบยังไม่เคยลองเหยียบ เดี๋ยวรอรถแป๊บหนึ่ง อันนี้รถโล่งนะ ลองเหยียบ โอ้ พุ่งปี๊ด100 120 103 104อ๋อพอประมาณ140ก็จะมีเสียงลมเข้ามานิดนึงนะก็อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะเพราะว่าใส่ตัวกันสาดด้วยนะตัวนี้จะทำให้มันมีเสียงลมเข้ามาโอเคอัตราเร่งโอเค ขับมัน เดี๋ยวลองลงสะพานดูช่วงล่างนะผมลงสะพานมา103โอเค ไม่เหิน โอ้โหเมื่อกี้เข้าโค้งนิดหนึ่งด้วย103รถไม่มีเหวี่ยงไม่มีส่ายเลยนะ ผมบอกแล้วขับมันแต่ผมยังไม่เคยลองแบบลองเหยียบขนาดนี้ นะช่วงล่างดีมาก นี่ยูเทิร์น โอ้โห โอเค รถไม่มีโครงช่วงล่างโอ้โหอยากให้ลองขับด้วยตัวเองจริงๆอ่ะนะถ้าใครสนใจนะผมแนะนำ ให้มาลองขับ นะลองขับจะได้รู้สึกเหมือน feel ผมเมื่อกี้นี้เลย รถผมอาจจะไม่ใช่รถที่ดีที่สุดนะครับแต่ผมมั่นใจว่าลูกค้านะที่เข้ามาซื้อรถกับผมนะจะได้รถที่ดีแน่นอน รีวิวกันแบบตรงไปตรงมานะครับ ผมคิดว่า ขายกันตรงๆเนี่ยนะดีก็บอกดีไม่ดีก็บอกไม่ดีนะขายตรงๆยังไงก็ขายได้ผมมั่นใจแบบนั้นเป็นไงกันบ้างครับนะพาไปทดลองขับกันแล้วนะดูทุกซอกทุกมุมเรียบร้อยแล้วนะครับผมบอกแล้วว่าดูคลิปนี้แล้วตัดสินใจซื้อรถได้เลยนะดอกเบี้ยผมนะเริ่มต้น 2.79% เท่านั้นนะต้องบอกว่าถูกมาก และที่สำคัญสำหรับลูกค้าเครดิตดีเท่านั้นนะครับนะขอแค่มีบัตรเครดิตหรือว่ามีผ่อน loan ใหญ่ๆเช่นบ้านหรือว่าสินเชื่อที่เป็น loan ใหญ่ๆนะครับสามารถใช้บัตรประชาชนแค่ใบเดียวนะรับรถกลับบ้านได้เลยนะใช้เวลาประมาณสัก2ชั่วโมงแค่นั้นเองนะเอกสารการเงินอื่นๆไม่ต้องใช้เลยนะถ้าสนใจโทรหาผมนะคันนี้ผมว่าไปไวแน่นอนนะ 099-408-222 ขอสายมาโนชครับ